สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวมสามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัวนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป ก็ขอให้ไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิความความรักของคุณในช่วงเดือนแห่งความรักนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะเป็นไปในทิศทางใด เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้สองไม้เท้า ห้าถ้วย หนึ่งถ้วย สี่ถ้วย กงล้อ หกถ้วย หกเหรียญ The Empress สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ The Sun นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้ดูโดดเด่นเป็นสง่านะคะ มีการวางแผนมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้แฮปปี้มีความสุขดีนะ มีแสงสว่างสดใสนะคะ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ถือว่าได้ไพ่ที่ดีนะคะ แต่อันเนี้ยมาดูซิว่าอุปสรรคปัญหาของคุณมีไหม มองว่ามีนะ แต่อยู่ที่คุณนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับอดีต ความผิดหวัง เหมือนกับว่าคุณยังปล่อยวางเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ ยังจมปักอยู่กับอดีตนะคะ เป็นไพ่เหมือนกับว่าคุณก้มหน้าก้มตามองถ้วยที่ล้มไปทั้งๆมีสองถ้วยตั้งอยู่นะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณยังปล่อยวางกับสิ่งที่ผ่านมาไม่ได้นะคะ ทั้งๆณปัจจุบันณปัจจุบันนี้มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ยังไงขอให้คุณพยายามปล่อยกับอดีตที่ผ่านมาให้ได้นะคะ แล้วก็พยายามอย่าเอาอดีตมารื้อฟื้นให้เป็นปัญหาในปัจจุบันนะคะ ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด หรือว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ คุณคิดว่าจะรักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักของคุณค่อนข้างหวานแหววโรแมนติกเลยนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างเบื่อหน่ายกัน หรือว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจกันนะคะ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะ หรือเขาอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจคุณทั้งหมด หรือคุณอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจเขาทั้งหมดก็ได้นะคะ ต่างคนต่างก็เลยเงียบเฉยเย็นชาใส่กันนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ผ่านมานะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการ ต้องการความรักที่ดีจีรังยั่งยืนนะคะ ไพ่กงล้อคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ ถือว่าคุณและคู่หรือว่าคนรักมีโชคชะตาเดียวกันนะคะ มีศีลเสมอกัน ยังไงก็ไม่พ้นกันแน่นอนนะคะ ถือว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเวอร์นะคะ ส่วนอนาคตนะคะ อนาคต ความรักของคุณค่อนข้างหวานแหววนะคะ เป็นความรักที่ห่วงใยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี มีความผูกพัน มีคอมมิตเมนต์นะคะ หรือคนโสดก็มีโอกาสพบเจอคนถูกใจใช่เลยเข้ามา จะเป็นไปได้ทั้งคนเก่า คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน รักต่างวัยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ สำหรับคนโสดเปิดใจได้เลยนะคะ ยังไงมีเข้ามาแน่นอนนะคะ เป็นความรักที่ดีด้วยนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวความวุ่นวายจากบุคคลอื่นมากกว่านะ หรือกลัวกลัวว่าจะมีมือที่สามเข้ามานะคะ เพราะว่าหกเหรียญน่ะเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาสอดแทรกนะคะ พยายามสอดแทรกความรักของคุณ ให้มีความวุ่นวายว้าวุ่นนะคะ หรือว่าอยากรู้อยากเห็นสอดรู้สอดเห็นความรักของคุณว่าเป็นยังไงนะคะ คุณและคู่หรือคนรักก็เบื่อหน่ายนะ ในบางครั้งความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ก็ไม่อยากให้คนอื่นมาก้าวก่ายนะคะ เพราะว่ายังไงไม่มีใครดีไปกว่าคนในครอบครัวนะ นี่สิ่งที่คุณกลัวนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกลัว ส่วนสิ่งที่วางแผนหรือว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณก็อย่างที่บอกนะ มีเกณฑ์การแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นหรือว่ามีลูกมีเต้านะคะ หรือความรักของคุณมีแต่ความสุข มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักของคุณจะมีความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับแน่นอนนะคะ ความรักของคุณมีแต่แสงสว่าง มีแต่ความหวังที่ดีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆหยิบยื่นให้กันระหว่างความรักของคุณและก็คู่นะคะ เป็นความรักที่มีความก้าวหน้าเจริญเติบโต แล้วก็มีแสงสว่าง มีความหวังมีกำลังใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ถือว่าความรักคุณสมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์เลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ยินดีด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิมาลุ้นสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังไม่มีใครจะเป็นอย่างไร แต่ในภาพไพ่พื้นฐาน มองว่ามีโอกาสมีนะคะ มีเข้ามานะ แล้วก็ดีด้วยนะคะ แต่อันเนี้ยเราก็มาลุ้นว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน ควรเปิดใจจริงไหม เราก็มาดูกัน ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ ได้สิบดาบนะคะ ได้ห้าไม้เท้า ได้หนึ่งถ้วยนะคะ มีนะคะ มีเข้ามา แต่มองว่าคุณน่ะยังไม่อยากเปิดใจมากกว่านะ คล้ายๆว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอกหักผิดหวัง เคยเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อนก็ได้ หรือไม่ก็ยังไม่ลืมอดีตนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เจ็บแล้วจำนะ คุณก็เลยยังไม่อยากเปิดใจกลัวว่าจะเจอคนที่ไม่ดีนะคะ แต่มองว่ามีเข้ามานะหนึ่งถ้วยเป็นความรักที่โดดเด่นนะคะ จะมีคนมาหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณนะ ยังไงไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ เปิดใจได้เลยนะคะ หรือบางคนคนเก่าๆก็อาจจะกลับมาง้อคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าจะกลับมารีเทิร์นคืนดีกันนะคะ จะมีทั้งใหม่ทั้งเก่านะ แล้วก็เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปไพ่ออราเคิลว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไร จะมีหนทางแก้ไขไหม จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไหม เราก็มาดูไพ่ออราเคิลนะคะ ว่าจะมีอะไรแนะนำบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เหมือนกับว่าเวลามีปัญหาอะไรนะ เห็นไหมร้อนเป็นไฟเลยเห็นไหม เหมือนกับว่าโกรธหุนหันพลันแล่นร้อนเป็นไฟอ่ะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ คนรักของคุณเขาก็เลยเลือกที่จะหันหลังให้คุณ คุณก็ยิ่งโกรธยิ่งโมโหนะคะ ยังไงขอให้ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ พยายามที่จะมีสติจะดีกว่านะคะ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ พยายามพูดกันดีๆนะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่ายังไงคุณและเขาคนนั้นก็ยังวนเวียนอยู่นะคะ ยังตัดกันไม่ขาดแน่นอนนะคะ ยังไงก็หนีกันไม่พ้น เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์วนเวียนกันอยู่นะคะ บางคนเหมือนกับว่า เวลาทะเลาะกันทีไรก็มักจะบอกเลิกกันทุกทีนะคะ เหมือนกับว่าหักดิบอะ แต่จริงๆแล้วว่าคุณตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะ ใจคุณไม่แข็งพอนะ แล้วก็มักจะพูดว่าเราเลิกกันเถอะ เราไปด้วยกันไม่ได้นู่นนี่นั่นนะคะ แต่คนที่เสียใจก็คือตัวคุณเองนะ ยังไงก็พยายามที่อย่าไปบอกเลิกเขานะคะ เพราะว่าคนเราคนสองคนต้องคุยกันดีๆนะคะ ให้มีเหตุผล มองว่าคุณและคนรักมีสัญญิงสัญญาที่ดีต่อกันนะคะ เพราะว่าไพ่ เป็นสัญลักษณ์ที่จะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ต่อให้มีปัญหาอะไรก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ก็สามารถก้าวข้ามปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะคะ มีเกณฑ์การแต่งงานนะคะ ที่สัญญิงสัญญากันไว้สำหรับบางคนหรือว่าคนคุยๆนะคะ และไพ่ใบนี้จะมีคนมาบอกรักคุณ มาตบ มาตกหลุมรักคุณนะคะ เห็นไหม เอาดอกกุหลาบมาหยิบยื่นให้คุณน่ะ หัวใจคุณก็พองโตเป็นสีชมพูเลยนะคะ ขอให้คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีนะคะ คุณมีคู่รักที่ดีก็ขอให้พอใจกับคู่ของคุณ แล้วก็ขอให้คุณพอใจในสิ่งที่ คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ถือว่าคุณ ดีพอแล้วก็มีคุณค่าพอในตัวเองนะคะ คุณมีคุณค่าในตัวเองอยู่เสมอนะ ก็อย่างที่บอกว่าจะอยู่กันจนแก่เฒ่านะคะ ดูแลกันไปนะคะ ไม่ว่า จะทุกข์จะยากจะเจ็บจะป่วยยังไงก็ไม่ทิ้งกันนะคะ ยังวนเวียนอยู่ ถือว่าคุณและคนรักเป็นคู่กันนะคะ หรือคนโสดเห็นไหมก็อย่างที่บอกจะมีคนมาหยิบยื่น สิ่งดีๆกับคุณมามอบความรักให้คุณถึงที่ถึงบ้านเลย โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ ใจเย็นๆนะคะ มาถึงที่ก็เคาะประตูป๊อกๆเลยนะคะ แล้วก็หยิบยื่นโอกาสที่ดีกับคุณนะคะ มอบ ความรักให้คุณถึงที่เลยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนมีเงินมีทองมีฐานะที่ดีมีความมั่นคงมีแต่คนอิจฉานะคะ มีงานที่ดีมีเงินที่ดี มีความรักที่ดี มีคู่ที่ดี ถือว่าเป็นที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ ยังไงขอให้คุณรักษาสถานะความรักความสัมพันธ์ที่ดีนี้เอาไว้นะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกด ซับสไครบ์ หรือว่าให้การคำคอมเมนต์ หรือว่าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ยินดีเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ